ครับพามาชมบ้านที่ทำการ renovate ใหม่เป็นบ้านพัก จากสภาพที่เก่าแก่ใช้งานมานานหลายปี มาวันนี้ สวยสดใส ให้สีลงสีทันสมัยน่าอยู่อาศัย สภาพยังไม่แล้วเสร็จดี น่าจะสัก 90% ได้ละ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในนะครับ พื้นปูกระเบื้องใหม่ เข้ามาด้านใน ทะลุมา มีห้องนอนชั้นล่าง นะครับ ห้องน้ำด้านขวา ก๊อกน้ำฝักบัวสุขภัณฑ์พร้อม นี่ใช้ของใหม่ด้วย โถ นั่ง ตั้ง คอนโด ชนิดที่มีโชค อย่างดี ราวแขวนราวตากผ้า ดูระบบไฟฟ้า ปลั๊กไฟ ติดเรียบร้อย เดี๋ยวพาไปชมด้านบน สภาพบันได ราวบันได ให้สีใหม่กริบ ผนังขัดทาพื้น ด้านบนมี2ห้อง นะครับ ไฟฝ้าเพดาน เรียบร้อย ปลั๊กสามตา ไฟติด เปิด นี่ไฟทางเดิน นี่น่าจะเป็น ทำคัทเอาท์ไว้ในกรณีที่จะติดแอร์ไหมน่าจะประมาณนั้น ไฟมาจากไหน ไฟฝ้าเพดาน ติดเรียบร้อย ผนังห้อง ติดคิ้วใส่คิ้ว บานหน้าต่าง โอเค คิ้วบนเก็บงาน เรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวพาไปดูหลังบ้าน อันนี้เป็นห้องแฝดนะครับ สภาพก็ โอเคเหมือนกัน ด้านข้างนู้นเป็นบ้านอีกหลัง เป็นหลังเก่า ที่ไม่ถูก renovate นะครับ ให้ดูสภาพด้านหลัง ทำสี ใหม่ทั้งหลัง บ่อแซก ท่อระบายอากาศ ส้วมเต็มก็ดูดด้านนี้ได้ ดูสภาพด้านหลัง ให้เปรียบเทียบ นี่หลังเก่า รูปทรงด้านหน้าเหมือนกันทุกประการ เมื่อถูก renovate แล้ว มันก็น่าอยู่น่าอาศัย นะครับ ไม่แน่ใจเปิดเข้าไปได้ไหมนะฮะ อ่ะ เปิดเข้าได้ ให้ดูสภาพหลังเก่าแล้วกัน นี่เลย ดูเปรียบเทียบกัน คงไม่ขึ้นไปข้างบนนะฮะ จะวุ่นวาย เรื่องฝุ่น อ่ะสักหน่อยก็ได้นะฮะ ดูเปรียบเทียบกันเลย บ้านไม่มีคนอยู่อาศัย ก็ร้างเก่า สภาพตู้ตั้งเตียงของแต่ก่อนหลอดไฟ ฝ้าเพดานเป็นแบบนี้ นะนี่คือความแตกต่าง เต็มไปด้วยขี้นกต้องรีบลงไปซะก่อนนะ สวมผ้าปิดจมูกเลย ให้ดูความเก่าใหม่ สภาพความใช้ไรของ หลังเก่ากับหลังใหม่แตกต่างกันนะครับ ดู ก่อนล่ำลา ให้ดูข้างหน้านี้ซะก่อน เอ้ยนี่หลังเก่า ดูหลังใหม่ หลังใหม่ก็ประมาณนู้นแหละ ให้ จบคลิปด้วยหลังใหม่ดีกว่า นะจะได้สะอาดตาสะอาดใจ นะครับ กับสำหรับปีใหม่แล้วให้ดูของใหม่ๆ โชคดีเป็นของทุกท่าน ล่ำลาไปก่อนสวัสดีครับ